โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ และในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวเป็นเว็บไซต์หาเงินออนไลน์ที่หมุนวงล้อแล้วรับเงินแบบฟรีๆนะครับพอดูก็จะมีเริ่มต้นสิบบาทห้าสิบบาทห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาทแล้วก็ ห้าพัน บาท
และสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
และเว็บไซต์ตัวนี้นะครับผมได้ทำการรีวิวในการถอนไปแล้วนะครับคนดูครั้งหนึ่งสองครั้งนะครับคนดูครั้งแรกก็ตกประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มั้งแล้วก็ครั้งสองนะครับก็สองร้อยบาทนะครับซึ่งวิธีการหมุนพวกนี้นะครับคนดูเดี๋ยวผมจะทำการอธิบายอีกทีเนาะโอเคครับคนดูก็กราบสวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับคนดูใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยและใครที่ยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยครับท่านผู้ชมซึ่งเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเป็นเว็บไซต์แนวลงทุนครับคนดูแนวลงทุนก็คือพวกนี้เลยนะครับถ้าเราอยากหมุนวงล้อแบบฟรีๆนะครับก็ดูเหมือนพวกนี้นะครับ
เราก็ทำการลงทุนหรือว่าเติมเพื่อทำการรับสิทธิ์ในการหมุน
หรือว่าใครแนะนำเพื่อนนะครับก็ได้รับสิทธิ์ในการหมุนเหมือนกันนะครับก็ดูและการลงทุนนะครับผมแนะนำเลยราคาเริ่มต้นนะครับเพียงแค่สามร้อยสามสิบบาทและ สองพัน บาทนะครับก็ดูสองตัวนี้นะครับที่ผมแนะนำนะครับ สามพัน บาทกับ สองพัน บาทซึ่งผมได้ทำการลงทุนอยู่นะครับก็คือผมลงทุนตัวนี้ครับก็ดูเห็นปะสามร้อยสามสิบบาทนะครับสามร้อยสามสิบบาทเนี่ยรายได้รายวันเราจะได้อยู่วันละสิบเก้าบาทนะครับก็ดูก็คืนทุนภายในเจ็ดวันนะครับก็ดูเราลงทุนไปเนี่ยเราจะได้รับวันละสิบเก้า สิบเก้าบาทสิบเก้าบาทถึงเจ็ดวันนะครับมันก็จะหมดนะครับและใครที่เป็นสายฟรีนะครับคนดูหรือว่ากลุ่มลงทุนก็ยังสามารถลุ้นรับอังเปาตรงนี้ได้แบบฟรีๆนะครับคนดูสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับราคาเริ่มต้นก็ สองพัน บาทนะครับมันจะให้สุ่มเวลา สิบโมงนะครับและก็ราคาถัดมาก็ ห้าพัน บาทให้สุ่มอังเปาเวลา สิบสามนาฬิกาหรือว่าบ่ายโมงและถัดมาสูงสุดก็ หนึ่งหมื่น บาทให้สุ่มเวลา หกโมงเย็นครับซึ่งภารกิจในการสุ่มนะครับคุณเป็นสายฟรีเนี่ยคุณจะสามารถสุ่มตรงนี้ได้ราคา สองพัน และใครที่เป็น วี หนึ่ง หา วี สาม นะครับจะทำการสุ่มราคา ห้าพัน ได้นะครับและ วี สี่ หา วี หก นะครับจะทำการเปิดราคา หนึ่งหมื่น บาทได้นะครับพอดูก็เป็นสายลงทุนเนาะถ้าใครเป็นสายฟรีก็รับแบบฟรีๆเวลา สิบโมงนะครับรับราคา สองพัน บาทโอเคครับคนดูและตอนนี้ยอดของผมมี สามสิบเจ็ด วี อาร์ ตรงนี้นะครับสามารถแปลงเป็นเงินสดได้นะคนดูนะอ่ะนะครับเดี๋ยวผมทำการกดโอนตรงนี้นะครับเพื่อทำการแปลงเนาะสามสิบเจ็ด บาทสามสิบเจ็ด บาทเนี่ยแปลงไปเป็นเงินสดเลยครับกดใส่จำนวนเสร็จกดตกลงครับปุ๊บนะครับมันก็จะบอกว่าแปลงสำเร็จนะครับกดปิดไปเลยนะครับแล้วเราออกไปดูนะครับเห็นปะคนดูหลังจากที่เราแปลงเสร็จนะครับมันก็จะมียอดให้ตรงนี้นะครับจำนวนสามสิบเจ็ด บาทถ้าคนดูอยากรู้ว่าได้ยอดมาตรงนี้จากไหนนะครับก็เป็นการแนะนำเพื่อนนะครับคนดูแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้หัวละสองบาทเราแค่ให้เพื่อนเราสมัครนะครับเราก็จะได้เลยหัวละสองบาทแนะนำร้อยคนก็ได้สองร้อยเว็บไซต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวการถอนเนาะผมได้ทำการถอนไปแล้วนะครับก็คือครั้งแรกอ่ะเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก บาทและครั้งถัดมาก็สองร้อยบาทนะครับเว็บไซต์ตัวนี้ถอนขั้นต่ำแค่สองร้อยบาทยอดตรงนี้นะครับมีสามสิบเจ็ดบาทผมยังไม่สามารถถอนได้นะครับคนดูต้องรอให้ยอดถึงสองร้อยบาทนะครับถึงจะทำการเติมและถอนได้นะครับโอเคครับคนดูและใครที่อยากเติมนะครับก็ง่ายนิดเดียวครับเว็บไซต์ตัวนี้เติมขั้นต่ำแค่ ร้อย บาทนะครับใครที่อยากเติมนะครับใช้เวลาในการเติมไม่ถึงสองนาทีแล้วครับคนดูตัวอย่างผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับกดไปหนึ่งร้อยกดส่งปุ๊บนะครับมันก็จะทำการเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้แคปภาพในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วเข้าแอปธนาคารและทำการชำระเงินนะครับเงินก็จะเข้าภายในสองนาทีครับคนดูหลังจากเงินเข้าแล้วเราสามารถมาลงทุนพวกนี้ได้นะครับเนี่ยเนี่ยสองตัวนี้โอเคครับคนดูและทุกๆเว็บมันมีความเสี่ยงหมดศึกษาดีๆก่อนลงทุนน้ำขึ้นให้รีบตักครับคนดูน้ำลงเมื่อไหร่อย่าตักนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้น้ำเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณลงทุนก่อนคุณก็มีโอกาสได้ก่อนคุณลงทุนทีหลังคุณก็ได้ทีหลังโอเคครับคนดูและในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ